สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับคุณครูมินตรา ใสดี ณ โรงเรียนบ้านนามกุย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ในวันนี้คุณครูมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของตารางการคูณ ซึ่งตารางการคูณนี้คุณครูได้คิดค้นขึ้นโดยเล็งเห็นปัญหาเรื่องการคูณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากที่ครูได้สอนเรื่องการคูณ พบว่าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะคูณเลขได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถที่จะท่องสูตรคูณได้ คุณครูจึงคิดหารูปแบบการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ นอกเหนือจากรูปแบบเดิมคือให้เด็กนักเรียนมายืนท่อง จึงเกิดเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table ขึ้น สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table จะแบ่งออกเป็นตารางแต่ละระดับชั้น ดังนี้ ตาราง Multiplication Table 4x4 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตาราง Multiplication Table 6x6 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตาราง Multiplication Table 9x9 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตาราง Multiplication Table 12x12 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ คือรูปแบบที่ 1 จะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน เราจะนำสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน กังหันสูตรคูณเข้ามาช่วย รูปแบบที่ 2 คือ การจัดการเรียนการสอนที่บ้าน เราจะนำสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน ตารางสูตรคูณเข้ามาช่วย
เมื่อได้เล่นตารางการคูณทำให้ผมสนุกสนานได้เล่นกับเพื่อน เวลาอยู่ที่บ้านทำให้จำสูตรคูณได้มากขึ้นด้วยครับ
ตั้งแต่มีตารางการคูณนี้ทำให้น้องเล่นเกมน้อยลงค่ะ แล้วก็ทำให้น้องจำสูตรคูณได้มากขึ้น และหันมาเล่นเกมนี้แทนค่ะ
สำหรับวิธีการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ 1. คุณครูแจกตาราง Multiplication Table ให้ตรงกับระดับชั้นของนักเรียน 2. จากนั้นให้นักเรียนเสี่ยงโชคว่าใครจะเป็นผู้เล่นก่อน คุณครูแต่ละท่านก็อาจจะให้นักเรียนเสี่ยงโชคไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เป่ายิงฉุบ โยนเหรียญ หรือทอยลูกเต๋าค่ะ 3. ให้ผู้เล่นคนที่ 1 เป็นคนเขียนสูตรคูณไปก่อน 1 จำนวน เช่น2คูณ3เท่ากับ 6 4. ให้ผู้เล่นคนที่ 2 เขียนต่อจากผู้เล่นคนที่ 1 โดยให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ตรวจสอบ ถ้าไม่มั่นใจให้ยกมือถามคุณครู ผู้เล่นตอบไม่ได้สามารถใช้กังหันสูตรคูณเพื่อเป็นตัวช่วยได้เพียง 2 ครั้ง 6. ทำไปเรื่อยๆ จนตารางหมด จากนั้นเมื่อตารางหมดแล้ว ให้คุณครูและนักเรียนช่วยกันนับคะแนนว่าใครเป็นผู้ชนะ จะเห็นได้ว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication ทั้งสองรูปแบบ ส่งผลคล้ายๆกันคือนักเรียนมีทักษะเรื่องสูตรคูณมากขึ้น ส่งผลให้นักเรียนสามารถคูณเลขได้ดีขึ้นสำหรับคุณครูท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการคูณของนักเรียนในโรงเรียนนะคะ สามารถนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table ไปปรับใช้ได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Multiplication Table เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ